สวัสดียามเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายก็เก็บบรรยากาศข้างบ้านมาฝากนะคะ เผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมาเป็น เอฟ ซี สามารถแวะมาเยี่ยมมาชมได้ แล้วก็ให้เกิดความมั่นใจว่า ทรายอยู่ตรงนี้นะ อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์มีปัญหาเกี่ยวกับผ้าไหมก็สอบถามได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าทรายจะหนีไปไหนยังอยู่ที่เดิมนะคะ และตรงนี้ก็เป็นบ้านที่ทรายอาศัยอยู่ด้วยเรามาชมงานของเราต่อนะคะ เดี๋ยวจะเลยเถิดไปกันใหญ่ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นชุดของอาสีธรรมชาติทั้งหมดนะคะ มาใหม่ วันนี้สีสวยมากๆค่ะ การทอยกดอกนั้นก็จะมีการยกดอกข้างในอย่างเช่น ยกดอกเม็ดมะยม เม็ดพริกไทย หรือว่าลายลูกแก้ว ก็ถือว่าเป็นงานยกดอกนะคะ ราคานั้นก็จะแพงนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นงานที่ทำยากนะคะ และเป็นสีธรรมชาติ การย้อมสีธรรมชาตินั้นก็อาศัยจากใบไม้หรือว่าพืชชนิดอื่นที่ทำให้เกิดสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วก็สีไม่ตกด้วย คนที่ย้อมนั้นก็ต้องเป็นชั้นปรมาจารย์เลยนะคะ เป็นครูย้อมจึงจะมีสีออกมาที่สวยงามแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นการที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเอามาย้อมผ้าให้เกิดความสวยงามสำหรับผ้าแต่ละชิ้นงานนะคะ
การย้อมสีธรรมชาตินะคะ แต่ก็คุ้มค่าเพราะว่าเมื่อย้อมแล้ว สีไม่ตกและก็ยังคงความงดงามแบบนั้นนะคะ ดังนั้นการใช้สีธรรมชาตินั้น เป็นสิ่งที่ดีมากทำให้คนได้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ แล้วก็ได้ประหยัดงบประมาณไม่เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและก็ตัวเราด้วยสำหรับงานชิ้นนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ราคา
ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่ง เป็นงานที่สวย เป็นงานคัดเกรดนะคะ ใช้ไหมจุนพิเศษในการทอ เนื้อก็จะมีความนิ่มละมุนแล้วก็สวยงามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ